ทักทายสบายดีตอนเช้าอีกตามเคยพี่น้องเอ้ยป้าเบิ่งเอื้อยข่อยป้าข่อย เราเฮ็ดสวนผักผักหอม ผักบัวผักหอมไว้ปันข่อยกินได้พี่น้องเอ้ยนี่ได้ คนสวยแล้วก็ใจดีเนี่ย บ่มีไผอื่นไกลได้ คือป้าบุญเพ็งเฮาคนที่ตั้งกระดุ้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคนที่ตั้งกระดุ้งตั้งปลานั่นแหละ ผักเพิ่นก็กำลังขึ้นแล้ว
เราบ่มีเวียกหยังเราเฮ็ดหนานผัก
อย่าเว้าเราบ่มีเวียกไดกลางคืนเราไปกรีดยางเด้อพี่น้องเด้อ มาเราก็บ่อยู่บ่เซา เราก็หดสวนเฮ็ดสวนอีกค่อยคือเห็นหาก็คุ้มใหม่หมองนั่น
วง
ก่อนวงออกนะ เออสิได้กินยอดตะลากแล้วบ่เฮ็ดนะเฮ็ดแต่นี่ระยะ
ตะล่างก็เฮ็ดอยู่ผักบัว
เออ เออ ยังมีสวนอยู่ตะล่างอยู่ท่าน้ำอีกเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังสิเฮ็ดอยู่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดกิน เฮ็ดกินหัวห่างทางปีเพิ่นเว้านะ หมู่บ่ทันได้กินทันได้แล้วเวียกแล้วการเพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา บ่มีผู้เฮ็ด
เวียกเราเฮ็ดลิ้น
มีผู้เฮ็ดยากนำ ยากนำคนนี่ล่ะ คนหน่อยเดี๋ยวบ่พอสิได้เฮ็ด โอ้ โอ้เบิ่งหน้าคือบ่แม่นไทบ้านเฮาขับรถผ่านไปนี่ บ่แม่นไทบ้านเฮานะ อ๋อติ อันนี้ก็ มันแก้ว เอ๊ะ มันแก้วข่อยเอามาแต่ญี่ปุ่นเจ้าบ่ได้เอามาปลูกนะเดี๋ยวข่อยสิเอาเครือมาซ้ำป้าไว้ปลูกให้ข่อยหม่องดินทราย หม่องแถวน้ำสางนะ
มาแต่เมื่อใด
เอามาแต่โดนแล้วแม่ป้าปลูกก็ออกเครืออยู่หั่นเนี่ย
บ่แม่นอันเอาให้ข่อยไปปลูกหัน
ฮั่นละบอ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮามื้อนี้ก็เย็นพี่น้องเอ้ยสิบเจ็ดองศา สมพ่อข่อยจังเว้าเย็นเย็น ไปเช็คเบิ่งไอ้ ไปเช็คเบิ่งไอ้ สภาพอากาศเพราะว่าสิบเจ็ดองศา
ออกมาได้
เย็นแฮงโอ้เพิ่นไล่ออกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิหดข่อยสิเปียกบ่แม่นหยังดอก
ย่านน้ำสูงนี่แหละ
เออ ข่อยสิเปียกบ่แม่นหยังดอก จักหน่อยข่อยกับเพเว่เพเว่มาป้าเพงผักหอมใจแก้วแหละ สิได้กินย้อนลาวเนี่ยแหละอีหยังก็ได้ว่าเราหมั่น หมั่นอาลีได้อีนายนี่สวยแล้วก็ใจดีด้วย เจ้าหยุดแต่อย่างมื้อนี้นะ เออค่อยหยุดมื้อนี้ก็ได้นะกลางคืน มื้ออื่นก็ได้
ไปละ
เออ จักมีดละเจ้านี่
ในหกละ
อันเดหกสามเดียวจ้ะนะ
เจ็ดมือเลย
อันนี้ต้นอย่างนี้นะ
ต้นมะนาวน้อย
เจ้ามีต้นมะกรูดเนี่ยละ
มีแล้ว
เออ เดี๋ยวบ่มีไป
ให้ก็มี
เออพอได้กินแล้วนะ ของข่อยต้นใหญ่อยู่ให้ก็ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า
ก็ต้นใหญ่สองต้น
เออ ดีแล้ว โอเคบ๊ายบายจ้า จ้า น่ารักที่สุดเลยคุณป้าฉันนี่